วัดระฆังมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ คุณเลียนแบบไม่ได้ นะครับ ยังไงคุณก็เลียนแบบไม่ได้ การตัดด้วยมือเนี่ยมันมันมีจริงนะครับ แต่มันไม่ใช่ของวัดระฆัง มันเป็นของวัดอื่น ที่อุปกรณ์เขา ไม่สะดวกอ่ะ อ่าเขาก็จะเป็นตัดด้วยมือนะครับ อาจจะได้แค่พิมพ์มา แต่ว่าอุปกรณ์บล็อกต่างๆ ก็อาจจะไม่มีเหมือนวัดระฆังเพราะวัดระฆังก็เป็นวัดหลวงนะครับ อ่าคุณก็อาจจะใช้วิธีการตัดมือ ซึ่งมันไม่ใช่ของวัดระฆังนะครับ อ่า พระแท้ตัดด้วยมือเนี่ยมีนะครับ แต่มันไม่ใช่ของวัดระฆัง วัดระฆังไม่ใช่ตัดด้วยมือนะครับ ตัดด้วยบล็อกสำเร็จ โอเคนะ อ่าเดี๋ยวผมให้ซูมมาดูให้ใกล้ๆนะครับ